สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเคล็ดลับการใช้ฟีเจอร์ Line มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็น วิธีการซ่อนห้องแชท ใน Line นะครับ ความลับไม่แตกแชทไม่หาย แล้วก็ สามารถเรียกแชทคืนมาได้นะครับ ส่วน วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังแอป Line กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังแอป Line แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือกไปยัง แชท กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกมายังแชทแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเลือก แชทที่เราจะ ต้องการซ่อนนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้เรา คลิกที่ ตัวของแชทค้างไว้นะครับ เมื่อคลิกค้างไว้สักครู่ ก็จะมีป๊อปอัพขึ้นมานะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ Hide หรือการซ่อนนะครับ ตามที่ลูกศรได้ทำการชี้ไว้นะครับ เมื่อเลือกไปที่ Hide แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ตัวระบบนะครับ ก็จะให้เรายืนยันว่าเราจะต้องการซ่อนแชทหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ Hide กันได้เลยครับ เมื่อคลิกไปที่ Hide แล้วนะครับ การดำเนินการซ่อนแชทก็ ทำการ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนวิธีการเรียกคืนแชทนะครับ ก็จะมีด้วยกันคร่าวๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นการเสิร์ชถ้าเราจำ ชื่อแชทได้นะครับ เราก็สามารถเสิร์ชหาได้เลยครับ หรือ ถ้าเป็นเราก็สามารถเข้าไปหา ได้จากทาง กลุ่มแชท ก็ได้นะครับ ถ้าแชทที่เรา hide ไว้เป็นกลุ่มนะครับ และเราก็สามารถที่จะไป search หาจาก ใน Line Friend ก็ได้นะครับ หรืออันสุดท้าย เลยนะครับ ในส่วนของแชทที่จะกลับคืนมานะครับถ้าเกิดว่าคู่สนทนาของเรานะครับ แชทเข้ามา ในส่วนนี้แชทที่หายไว้ก็จะกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ